ช้างหลายกลุ่มก็มีความแตกต่างกันทั้งในเรื่องของนิสัยช่วงวัยเนาะแล้วก็สภาพร่างกายด้วย
ตะบัง
น้องจ๊อบสวัสดีค่ะ
นะคะ Hi Job <laughs> โอ้ยรู้ว่าแม่มาเหรอพี่ทูเหรอกรี๊ดใส่เด้หนู
พี่ดู
แม่แม่พร้อมพบครูค่ะ <laughs> พร้อมพบครูปกครองเหรอแม่นะ แม่ปัดสวัสดีค่ะ อุ้ยลันลันเธอตาแดงอีกแล้วเธอเธอง่วงแต่เธอไม่นอนเหรอ <laughs> เธอง่วงแต่ไม่นอนอีกแล้วเหรอนะคะ
เขาได้แววตาแม่มัน
ใช่แววตาแม่เขา
เพราะเพราะอะไรนะถ้าไม่หล่อกว่านี้
<laughs> อุ้ยเธอนะว่าไม่ได้นะคะ
ไปต้องจ๋า
ได้ความสวยของแม่แล้วก็ได้ความหล่อของพ่อมาหน่อยใช่เหลือกไปเหลือก
ตาเหลือกเหมือนแม่เลยนะเห็นไหม
เออ
มา
โอ
ใบตองอะเมื่อก่อนไม่ใช่แบบนี้เด้พอเกิดลูกแล้วนี่แหละนิสัยเปลี่ยนนิดนึงนะอาจจะเป็น
้
ไม่มีเสียงพูดกันใช่ไหม
เรื่องของฮอร์โมน ต่างๆ
อ๋อแสนหวานนะได้ยินเสียงนะ
เสียง
แสนหวานได้ยินเสียงเฮาเนี่ยหันหน้ามาพอนะ
อะไรอะลูกได้ยินเสียงป้าเหรอคะ
วันนั้นเอ็นดูที่ว่านางกลัวรถ แล้วก็นางจะไม่ยอมเดินไป
อ๋อขาตั้งกล้องที่จิ๋มไปชีไปตีกับช้อปปี้มานี่เอง จริงเหรอแม่
อ๋อ
ตบตีเหรอมีการตบตีเกิดขึ้นเหรอคะ
ส่งตอนแรกส่งมาแค่ขาแต่ไม่มีตัวตัวเสริมตัวที่ยึด
อ๋อเหรอ
อ้าวเหรอ
เพราะเขาขายแยกชิ้นกันไง
ยายยมต้องมาอยู่โรงพยาบาลเหมือนอีรานไหมคะอ๋อ
อ้าว อันนี้เราอะแดปเองหรือว่า
ถ้าเกิดว่ามีความแก่
ไปไปซื้อเพิ่ม
เฉพาะตัวเนี้ย
ชราถึงขั้น
ตัวตัวล็อกเนี่ย
ที่ว่า เอ่อต้องมีหมอดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็ต้องบดสับอาหารให้นะวันนี้เมื่อกี้ยังเห็นคุณยายยมเนี่ยกินหญ้า
หกร้อยป่าย การนี่สองพันป่าย
โอ
ปกติอยู่นะคะแต่ถ้าฟันหลุดหมดเมื่อไหร่เหมือนเหมือนคุณยายดาวเรืองก็จะต้องมาอยู่ที่โรง
้
แล้วรันเป็นหลบหลังแม่ทำไมอะไร
พยาบาลช้างใกล้หมอไว้ก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัย
อาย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 กล้อง
น้องแสนหวานนะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะตอนนี้ให้ส่องบารันก่อนแสนหวานก็ชะโงกชะเงกดูเราแล้วนะคะเพราะว่า
ให้ airtime บาลันนิดนึง
เสียงแปลกเออให้ให้ดูบารันสักหน่อย
เออ
ลันลันไปไหนลูก
แล้วบาลันก็หลบกล้องเก่งเหลือเกิน
นางจะไปนอนหรือเปล่านางดูง่วงนะเธอ
ไปพูดละ เอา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 พญาไปกินพุ่นละ
จอบซี่ เธออยู่ตรงนี้สวัสดีค่ะ
อยู่มาได้กี่วันละ
เกือบอาทิตย์แล้วครับ
เกือบอาทิตย์
เกือบอาทิตย์แล้วเหรอเข้ากันได้ไหม เข้ากันได้ดี
ได้ครับ
มีตบตีกันนิดหน่อย
โดนอะไรยังโดนอิทธิฤทธิ์บารันหรือยังยัง
ยังครับ
เออยัง
แต่บาลานคุ้นคนอยู่ไง
อ่าเขาคุ้นอยู่เพราะว่าเลี้ยงโดยพี่ควานหลายท่านแล้วเนี่ยก็จะเหมือนรู้รู้จักการทำความคุ้นเคยแล้วก็ปรับตัวกับพี่ค่วานคนใหม่ๆได้อยู่อ่า
บาลานคุ้นคนอยู่ เออ ใช
แม่เอาย่าไปไหน
ไปละ
ก็อยากเล่นกับน้องเท่าไหร่นี่น้องเล่นแรง
เราเล่นแรง
ใช่ไหมฉันถึงบอกไงว่าเธอโดนอิทธิฤทธิ์ไปหรือยังเพราะว่าฉันเคยโดนมาแล้ว
ช้างเด็ก
<laughs> เข้าไปเล่นข้างในเธอวิ่งชนขาฉันโต้มขาฉันขวิดอย่างนี้เลยอีกวันนึงมาขาเคล็ดไปเลยหนู <laughs> วิ่งแบบวิ่งชนแบบอัดขา
ใบตองไม่ต้องกลัวว่าท้องจะอืดนางเดินทั้งวันลูกจะนอนยังไม่ได้นอนชวนเดินตลอด
ใช่ trainer trainer มีแม่เป็นเทรนเนอร์อยากให้ลูกเป็นโดมันแมนโตขึ้นก็คือสูงเพรียวไปเลยลูกนะคะเดินวันข้ามขาเรียวเงียบกริบนะคะ หน้า V shape สวัสดีแสนหวานค่ะอุ้ยเธอไม่มีอะไรให้ขโมยให้เลยอะแถวเนี้ย
ลาลาน
เอามาเอามาขอบคุณค่ะ
นางมีลิ้น
ครับพี่
แลบออกมาเป็น
เป็นแผ่นๆใช่ไหม
อ๋อ
ทำเหมือนสมศรีตอนเด็กเหรอตอนมาแรกๆสมศรีแลบลิ้นเงี้ย
ใคร
ฉันว่าฮะช้างเป็นไร <laughs> หัวเราะกันกับตั้มสองคนช้างเธอเป็นไรอะตอนนี้ที่ตั้มมาดูแลสมศรีแรกๆฉันขำมาก
แลบลิ้นใส่ใคร อ๋อพี่วี แลบลิ้นใส่ใคร
แลบลิ้นใส่เฮาอะเหมือนกับว่าขยากินอะแล้วก็แลบลิ้นแบบแบบแบบ
อ๋อ
ลิ้นแบบเป็นแหลมเหมือนลิ้นไก่
ใช่ลิ้นแบบแหลมๆปลายแหลม ควานเจ้าจะมาเป็นควานน้องบารันหรือเปล่าคะ
เฮ้เฮ้เฮ้ เห็นนุกเห็นนุก เห็นนุกกับพี่ทุเนี่ย
อู้นุกกับพี่ทูหล่อมากเลยงาขาวจั๊วเลยแม่
นู่นนู่นนู่น
นี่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 พี่นุกกำลังเดินไป
หันตามนุกไปละ
หันตามพี่นุกไปละ
นุกน่าจะไปเอาอาหารน่ะ
พี่นุกเธอดูไลฟ์อยู่ไหม
หวานรอแป๊บนึงลูก หวานรอแป๊บนึง
นุกตัดหญ้าตัดต้นไม้ตัดอ้อยทิ้งให้หมด
ลดมาก
ไปนุก
อวยยศพี่นุกอวยยศพี่นุกก่อนเลยพี่นุกไปตัดหญ้าก่อนลูก
อ้อยกอนั้นอยู่ละ
เอออ้อยก่อนนั้นอีกแล้ว
ขัดใจ
โอ้ยเห็นแม่แม่ เห็นสุดหล่อไหมฮะ
แล้วก็ปีนคอกน้องแสนหวานเลยขึ้นไปถ่ายด้านบน <laughs> เออเรามีไม้จะไปกลัวอะไรล่ะ
เออเรามีไม้จะไปกดอะไรเราต้องปีนอีกต่อไปแล้วนะคะ ชอบแอดอู้ไทยสับเมียงมากๆเลยเจ้า <laughs> บางคำพูดกันไปแล้วเอ้ามันไม่ใช่คำไทยเหรอ
ชม โอเคมาแล้วโก้ยมาแล้วขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณโอ้เธอกล้วยสวยจังเลยฉันขอเอาไปกินลูกนึงเนี่ย
ป้อนน้องหวานหน่อย
เอาไปกินลูกนึงได้ไหม
อุ้ยเอ็นดูอะใบตองมองอะ
เธอกล้วยสวยมาก เดี๋ยวก็แบ่งกับแบ่ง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 
แบ่งกันได้ไหม อ่ะ
คนละ
อ่า
อันนี้พี่
หวีคนละหวีแบ่ง
อ่าแบ่ง
เออ
คนละวีคนละวี
กันไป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 คนที่เอาเอาหวานก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำพดกำพดเอาหวานก่อน
หวานลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หวานคะ คนสวยลูก
ไม่ถึงแล้วถึงไหมถึง
ถึงสิ
โอเค
เออนี่เก่งม
เก่งมาก
คว้าปวดปานไปเขียว
าก เออใช่เลยเห็นเสื้อเขียวๆเออหนู
เขามองไม่เห็นนะเมื่อกี้กว่าเขาจะ
ใช่เพราะเราต้องแตะงวงเขาว่าอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
หากล้วยเจอ
ป้ามาดีนะลูกนะป้ามาดี
อ๋อ เอ็นดูพอแกงตาหนูเนี่ย
แสนหวานเนี่ยเป็นช้างที่ตาบอดเพราะว่ามีอาการป่วยนะคะติดเชื้อแล้วก็ทำให้ตาบอดทั้งสองข้างเลยนะแม่เขาไม่ได้บอดแต่กำเนิดนะคะ เธอกล้วยสวยมากฉันขโมยไปกินลูกนึงได้ไหม
อย่าขโมยของฉัน
นี่ค่ะลูกนี่ค่ะลูกเออกล้วยงามมากแม่ลูกใหญ่เต่งตึงมากเออ
เอออ๋อ สวัสดีค่ะได้ไหมหวานหวานสวัสดีค่ะ
นะคะพอ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
เป็น สวัสดีค่ะเป็นไหมลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยเก่งมาก
อุ้ยเก่งมาก นี่นี่คือช้างที่ได้รับการฝึกแม้กระทั่งมองไม่เห็นอ่าก็ทำตามคำสั่งได้อยู่นะ
เออ
จ่าได้อยู่
คะเก่งมากเลยลูกพี่ควานสอนหนู
จุจ้า อันนี้โลอันนี้โล
อ่ะเอาหวีไปให้แม่นู่น
เอาหวีไปให้แม่
อ๋อพอแล้วลูกหมดแล้วค่ะ
<laughs> เอาหวีไปให้แม่
เม็ดเม็ด
แบ่งกล้วยก่อน
เธอไว้
อันนี้ของใคร
เธอไปเธออันนี้ก่อนเดี๋ยวฉันไปตรง
อ่ะตองมาตองสวัสดีค่ะก่อน
ร้านร้านมานี่ลูกมาร้านมา
ตองสวัสดีค่ะ ดีค่ะลูกดีค่ะเก่งมากโอ้ยกล้วยอย่างจะได้นี่กล้วย
ร้านร้านมา
<laughs> มันงอมหมด
กล้วยยอนเลย
โอ้หักหมดลูกเลย เบาก้อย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 
นี่
รันรีบๆกินอย่าโมละเลียด
ใช่อย่าเร็วเร็วๆ
โมละเลียดแม่
แม่เธอเร็วมากนะฉันบอกเลย
โง่ไวมาก
อุ๊ยกล้วยงอมมากมานี่ลูกมานี่มานี่เร็ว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  มาเร็ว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  เร็ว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 เออเก่งมากเลย
โอเค เบาๆลูกเบาๆ
เก่งมากเลย ถึงไหมนะลูกเออถึงอยู่เนาะ เออเก่งจังเลยลูก
หมดยังหมดยังเอาอีกลูกหนึ่งของบาลัน
เก่งจังเลยลูก
เอาอีกลูกหนึ่งของบาลัน ลันลันสวัสดีครับเป็นหรือเปล่า
กินอย่ามัว ลีลา
ใช่ ฉันต้องรีบให้
ลิ้มรสกล้วย
โอเค
<laughs> แม่หันมาขอบคือเรียบร้อยเลยนะลูก
เก่งมาก
เก่งมากครับ ว่าเขากินแบบเรียบร้อยจังเลยอะ
เรียบร้อยเป็นผู้ชายเรียบร้อยอ่ะ
เรียบร้อยมา กเรียบร้อยมากจากตอนแรกที่เกิดมานะมีแต่คนบอกว่าจะทายว่านางอะดุแน่นอนเออดุแน่นอนดื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้นี่
ดุ ดุแล้วก็แบบดื้อ แสบสุด
ไม่แน่รอเข้าโรงเรียนก่อนรอให้โตก่อนเพราะว่าช้างหนุ่มเนี่ยเขาจะมีการ พอปรับเออเปลี่ยนนิสัยฮอร์โมนเขาจะปรับไปอีกแน่เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามชมตอนต่อไปนะคะ
เปลี่ยน ล้างมือ
เออไปซูมพี่ทุก่อนเลย
เออซูมไปดูก่อนขอไปล้างมือแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวป้าๆไปล้างมือก่อนฉันกลัวลื่นมากเลยเธอ <laughs> พื้นมันดูไม่น่าไว้วางใจเลยนะคะ
เฮ้ย
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
ไอ้ปุ้ยสวัสดีค่ะ
เฮ้ย
ไอ้ปุ้ย
เราจะเป็นหมาขาสั้นไปเลยนะ ว้า
เธอหน้ายาวมาก
ว หมาปี้หมาปี้
หมาปีเออหมาปีครับหมาปีครับ
หมาปี้ เออหมาปี้
เออหมาปี
หมาปี้
มันน่ารักจังเนาะน่ารัก
อยากอย่างนี้กับช้างอย่างเงี้ยนะ
อื มอืมอืม
นี่ขามันใหญ่นะมันตรงมันเตี้ยตรงเลยตรงมันเตี้ยตรงเลย
จบขี้ปุ๋ม จบขี้ปุ๋ม จบขี้ปุ๋มจบขี้ปุ๋ม มันเขี้ยวจังเลย
ล้างมือล้างมือ
หลังมือก่อนเดย์
อ๋อนี่ไงบ้านน้องมันมันมัน
กว่าฉันจะจำได้เขาที่แล้วฉันก็งงอยู่
บ้านน้องเป็นแอ่งไง
แฉะเป็นแฉะนี่กำลังเอาทรายมาลงใหม่นี่
ต้องเอาทรายมาลง
เขาแล้วก็ลงไปทีนึง คราวนี้ก็ลงอีก กล้วยรสมากเลย
กล้วยหวีใหญ่แน่นมาก
โอ้หวีใหญ่ลูกใหญ่ฉ่ำมาก แม่เห็นพี่ทูไหมแม่กรีดค่ะกรีดด้วยพร้อมเพรียงกันค่ะ <laughs> กรีดอยู่ในโทรศัพท์เลยนะคะกรีดเลยนะคะ ผู้ชายหล่อมากเออ วันนี้น้องมีนาพาเพลินไหมคะไม่บอกหรอก
แต่ว่าน้องอ่ะไม่ไม่ออกมาโชว์ตัวดีกว่าเผื่อแม่แม่เดินทางมาเอ็นดู
ใช่ช่วงนี้นะคะงดโชว์ตัวยาวเลยแม่ถ้าให้โชว์ตัวได้เมื่อไหร่แจ้งหน้าเพจก่อนเลยนะคะแล้วก็จะมาแจ้งในไลฟ์อีกแยกแจ้งมันเข้าไปนะคะเออถ้าได้โชว์ตัวนะแม่นะตอนนี้ยังงดโชว์ตัวก่อนนะคะสำหรับน้องมีนาเพราะว่าเนี่ยแม่ดูฝนเถอะพอหมอเขาตั้งท่าว่าจะให้โชว์เพราะว่าแดดเริ่มออกหลายวันมันก็ตกอีกนะคะ
ตกเมื่อเช้าตกเยอะมากแล้วฟ้า
ร้ายมากนะคะ
ฟ้าร้องแบบตึงตั้งตึงตั้งนะคะ
ฟ้าร้องแหงมากเมื่อเช้าน่ากลัวมากนะคะ
อืม
ก็เลยไม่กล้าออกจากตึกแม่จะไปปักตะไคร้ก็กลัวสึนามิเข้าจะออกไปข้างนอกก็กลัวฟ้าผ่านะสาบานไว้เยอะนะคะเออแล้วก็คนสาปแช่งเราน่าจะเยอะอยู่นะคะ <laughs> เห็นแค่ด้านข้างหูกระพือก็รู้เลยค่ะว่าหล่อเออความออร่าความหยั่งนะแม่เนาะ
หันมาหันมาหันมาหน่อย
เออพี่นุกเธอดูฉันอยู่ไหมเธอให้ลูกชายหันหน้ามาทางเฟซสิ แม่ใบตองทำอะไรพ้อยขาคืออะไรแม่ <laughs> พ้อยขาคืออย่าง แซนวานน่ารักมากลูกใช่ฉลาดมากแม่เห็นไหมน้องยังสวัสดีได้อยู่นะคะแม่ หล่อเกินนะคะเห็นแค่ข้างใบหูก็หล่อแล้วนะคะโอ้ตายนะคะ นางกำลังกินหญ้าอยู่นะคะพี่ทูกินหญ้าอยู่ด้านบนพี่ทูงดโชว์ตัวนะคะช่วงนี้เพราะว่าพี่ควานหยุดเนาะสิบแปดถึงยี่สิบเอ็ดใช่ไหมเบื้องต้นนะสิบแปดถึงยี่สิบเอ็ดตุลาคมนะคะพี่ควานหยุดนะคะก็จะงดโชว์ตัวนะคะสำหรับพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ ไว้รอดูไลฟ์แห้งมีนาค่ะนี่พี่ทูหันมาหน่อยแม่จริงนี่ก็พยายามส่งกระแสจิตไปตลอดเลยนะคะ เออ เขาไม่หันมาหาหนูเลยแม่นะคะขอเสียงพี่ทูหน่อยค่ะ เขาตอนที่เรามาตอนแรกเลยอะค่ะร้องอยู่แน่พี่นุกอยู่ด้านบน
ลองลองกินหญ้าแน่
ร้องขอหญ้าตอนนี้มีหญ้าอยู่ในปากแล้วไม่ร้องแม่เดี๋ยวถ้าหญ้าหมดเมื่อไหร่กันเถอะนะคะค่อยร้องนะคะ ความสุขของชายทูเขาแหละนะแม่เนาะการกินนะคะประมูลตัดอ้อยกอนั้นค่ะบอก <laughs> อยากเปิดประมูลเหลือเกินนะคะฉันเปิดประมูลมาตั้งแต่ตอนที่ตกมันแล้วนะคะตอนนั้นตัดเกลี้ยงแล้วนะแม่นี่ก็ขึ้นใหม่อีกแล้วนะคะหน้าฝนนะคะต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตงอกงามค่อนข้างเร็วแม่ก็จะเป็นเช่นนี้อันนี้ถือว่าโล่งมากแล้วนะคะตอนที่เขาตกมันนี่คือค่อนข้างต้นไม้ค่อนข้างปุกปุยนะคะตอนนั้นดูอะไรแทบไม่เห็นเลยนะคะเป็นอุปสรรคอย่างยิ่งโอ้พี่นุก
นุกตัดหญ้าเหรอ
พี่นุกตัดอ้อยให้หน่อย
กำลังตัดหญ้า
พี่นุกตัดหญ้าวันนี้เขาก็จะดูแลน้องช้างแล้วก็บริเวณพื้นที่ที่น้องช้างอยู่ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับพี่ควานแน่บางคนก็จะมีการเอาผักไปปลูกใกล้ๆหลักอย่างของพี่ทูก็จะมีฟักใช่ไหมมีฟักขึ้นอยู่แน่
ขึ้นเองไงก็
พ่อพ่อก็จะดูแลนะคะ สอบถามค่ะกรณีไม่โชว์ตัวควานลาแล้วยังลงมานวดมาเดินไหมคะไม่ลงเลยเนาะต่ายเนาะเพราะว่าไม่มีพี่ควานดูแลพาเดินลงมาด้านล่างนะคะการที่จะนำช้างงาซึ่งตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเดินลงมาด้านล่างเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเพราะฉะนั้นแล้วการที่จะต้องมีควานคอที่ขี่อยู่บนคอแล้วก็มีควานตีนควบคุมอยู่ด้านล่างถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
ตัดหญ้า เอาเอารองเท้าไปตาก
ขำความประมูลยากใช่ไหมแม่เออมีคนประมูลหลายพันหลายหมื่นแล้วเด้นะคะกรณีนะคะ แอบส่องพ่อใจกันแหมแล้วเนี่ยจะได้จะเป็นเปิ้ลเป็นคนรอนะแม่เฮาเนี่ยอย่างบ่ได้ก็ได้ซองเปิ้ลนะเจ้าได้ซองก็คือชื่นหัวหัวจิตหัวใจเออ
ยังไม่รู้ตัวอีกว่าโดนซูม
น้องนกตัดอ้อยก่อนนั้นให้หน่อยจ้าแม่ใครมีคอนแทคส่วนตัวนะคะก็ติดต่อพี่ควาน ตัดเอานะคะเออนะคะ นั่นไงเครื่องตัดหญ้ามาแล้วเริ่มประมูลกันเลยค่ะ
ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่
เออเริ่มประมูลกันเลยนะแม่นะคะ ตัดกอนั้นออกให้แม่ทีนะคะ
บอกให้เราเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่
ป้อลูกสุดหล่อเออแม่ชัดศรีสวัสดีค่ะนี่ สนุกตรงแอบส่องผู้ชายนี่แหละแม่จริงแม่มาสนุกตรงนี้แหละนะตอนที่เขาตกมันก็สนุกตรงนี้แหละนะคะลุ้นทุกวันเลยวันนี้จะเห็นไหมวันนี้ยืนตรงนี้หรือเปล่าวันนี้หันหน้าไปทางไหนนะคะ โอ้บรรยากาศอันคุ้นเคยนะคะเราอยู่กันแบบนั้นหลายเดือนนะคะซึ่งพลายศักดิ์สุรินทร์เองเนี่ยช่วงที่ตกมันนะคะก็จะเป็นช่วงที่เขาจะหยุดการบริหารร่างกายแล้วก็การทำหัตถการทุกอย่างเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็เหมือนกับเรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่ในส่วนของการดูแลรักษาขาหน้าของเขานะคะขาหน้าด้านซ้ายซึ่งเดินแบบแข็งนะคะเดินตรงไม่งอขานะคะนะตอนนี้ก็ เราก็จะไปเป็นนาตาชาสืบให้อยู่ว่าผลการจากเครื่องอ่านในการเดินนะคะของพี่ทุเป็นอย่างไรแม่เดี๋ยวเราจะต้องไปสืบก่อนนะคะว่าผลออกหรือยังเป็นยังไงบ้างนะคะการตรวจล่าสุดนะคะ
คือต้องใช้อะไรมือของอยู่แล้วค่ะ
ตัดตัดอ้อยกอนนั้นให้พันหนึ่งค่ะ <laughs> แม่ นะคะอยากไปตัดให้เหลือเกินใจดิฉันอยากถือมีดขึ้นไปฟันให้เลยนะคะเออมันก็ยากเย็นเหลือเกินนะคะ คนหล่อมันต้องมีอุปสรรคในการส่องบ้างเนาะแม่เนาะใจคอแม่แม่จะไม่ให้มีต้นไม้เหลือเลยเหรอคะ <laughs> เพราะบางพี่ทูใช่ไหมคะขำไม่ไหวนึกถึงช่วงชายทูตกมันส่องกันตาแตกส่งจริงแม่เนาะเราส่องกันทุกวันจริงๆนะอีฉันก็ปีนต้นไม้ด้วยส้นเข็มยิ่งกว่านะคะขึ้นไปส่องให้นะคะ
เอาแล้วแต่พี่ละกันพี่มีงบชอบหรือเปล่าล่ะ
ต่างๆคุณนุกเห็นเราไหมคุณนุก คุณนุกเขาเห็นเราไหมอ่ะคุณนุกโบกมือสิคุณนุก
แล้วพี่ต้องไปดูสเปคอ่ะ
เออ
พี่ต้องไปดูสเปคว่าสเปคมันระบุว่าอย่างไร
เออ คุณนุกโบกมือให้แม่แม่สิ
ถ้ามันระบุ
อ้อยบัง
อ้อยบังอ้อยบัง
เม
ใช่
อ่า
เธอจัดการสิ
เท่านี้
<laughs> เอาล่ะแม่ ส่งกำลังใจให้พี่นุกด้วยนะคะ
ไม่ไม่
เอ่อมันมีตลอดค่ะอยู่ที่ว่าจะ
นุกจะเรียกชุกให้หันมา
อ๋อนุกจะเรียกพี่ธุให้หันมาอุ้ยแม่เขาเรียกแล้วแม่เขาเรียกแล้วว้ายว้ายผู้ชายหันมา
เอาหันหันมาเยอะเกิน
อ๋อหันมาเยอะเกินอีกไม่ได้นะคะเธอ เธอเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาหันบังไปกว่าเดิมเลยคราวนี้ เออมาหาพี่นุกตรงนี้ลูกเออค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมาอุ้ยแม่ ว้ายนะคะหันมาแล้วแม่ หันก่อนหันก่อนตรงกออ้อยพอดีเลยเนาะ <laughs> เธอต้องหยบมาทางเฟซเธอต้องหยบมาทางคอกแสนหวานเธอ คุณดูสิ เออพี่นุกก็ชะโงกดูเรานะคะเหมือนแบบเป็นห่วงเราอยู่นะคะว่าเห็นหรือยังเห็นหรือยัง <laughs> เห็นหรือยังนะคะเธอต้องส่องไประหว่างกออ้อยตรงนั้นเลยอะได้ไหมช่องนั้นได้ไหม <laughs> พี่นุกพี่นุกพี่นุกก็บอกว่านี่ก็ช่วยสุดๆแล้วนะนะคะ thank you นะคะพี่นุกนะคะ
ประมาณนั้นค่ะ
ว้ายมาแล้วอย่างหล่อนะแม่เออเขาบอกขำไม่ไหว
สองสามพัน
ส่งดาวอวยยศค่ะสิบดวงขอบพระคุณมากนะคะนะคะหันยังไงให้ตรงกออ้อยพอดี <laughs> นี่ไงแม่ เออ พอแล้วพอแล้วนุกพอแล้วตรงนี้พอดีแล้วอยู่ตรงระหว่างกลางใช่ไหม เธอต้องเธอต้องขึ้นสูงว่ะกระต่ายเดี๋ยวก่อนนะเธอต้องขึ้นตรงไหนได้วะ เพราะมันติดหลังคานะนี่หลังคาแทงน้ำนี่ก็ควรเอาออกนะคะคุณ หลังคาแทงน้ำก็ไม่ต้องเอาไว้นะคะเออเอาออกนะคะ แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะหลวงพ่อนุกนะคะสาธุเก้าเก้าเนี่ยดิฉันบอกตั้งแต่ตอนตกมันเลยนะคะว่าเราจะบนหลวงพ่อปลิวกับหลวงพ่อนุกกันทุกวันนะคะ <laughs> ให้เขารับรู้ถึงกระแสจิตที่เราส่งไปเออให้พี่ธุหันมานะคะอู้แม่ดูสีงาขาวอวบมากนะคะ หรือหลังคาออกค่ะเขา <laughs> ใช่ไหมแม่ เออต้นไม้ก็ควรตัดหลังคาก็ควรรื้อนะคะเออ รวมด้วยช่วยกันส่องค่ะเก้าสิบดวงขอบพระคุณมากค่ะสิบดวงก็มา
โอ้ เอานุกมาตัดละนุกมาตัดละ
ให้พี่นุกอีกสิบดวง
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยตัดเลยตัดเลย
แม่ประมูลเท่าไหร่
เธออ่ะเธอทำให้ฉันดีใจอ่ะเธอ
ไอ้เลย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 
แม่หลวงพ่อนุกเริ่มปฏิบัติการ
ชอบชอบอือหือ
เอ อ
ไอ้ที่
นี่
เอาเอาขึ้นหมดเลย
อะไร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 
เออเออเออ
ไม่เหลือไว้
เออ
เออ เออ
หมอดูอยู่ไหม
สรุปว่า
เออสรุปว่า
คุณหมอดูไลฟ์อยู่
เออไม่อันนี้เขาตัดให้ช้างเธอสองต้นเองเหลือไว้ต้นหนึ่ง
เออ
เออแม่นะคะทุกคนเชียร์เอาเลยเอาเลย
เออเออ
ว้ายตัดจริงทุกคนกรี๊ดนะคะกรี๊ดด้วยพร้อมเพรียงกัน
เหลือไว้แบบหลอมแหลมเออหลอมแหลม
เออเหลือไว้ให้แบบว่าเหลือไว้เอ่อให้สังคมไม่ประณามมากว่าแบบไม่ตัดหมด
ไม่ถ้าถ้าถ้าเปิดคนคนเมียงเขาจะเรียกว่าแป่งเจี้ย
เออแป่งเจียสักหน่อยนะคะเหลือไว้แปลงเจียสักหน่อย เหลือไว้ทำเชื้อทำพันธุ์เออตัดหมดไม่ได้นะคะ
ส่งดาวให้ตัดอ้อยให้ลูกชายค่ะ
ค่ะ ให้พี่นุกค่ะเลยค่ะตัดอ้อยหนึ่งร้อยดวงขอบพระคุณมาก
เออ
<laughs> แม่แล้วดูความหล่อของเขาสิอุ้ยแม่เห็นไหมเห็นสุดปลายงาเลยเขายกหน้ายกหยั่งนะคะ
เออ เออ
นี่เห็นไหมอ้อยที่ตัดไปก็ให้พี่ช้างกินนะคะเราไม่ได้ทิ้งให้เปล่าประโยชน์เปล่าปรี้นะ
เออ สมทบทุนตัดอ้อยค่ะสิบดวง
<laughs> ขอบพระคุณมากค่ะ เออเก้าสิบเก้าดวงก็มาสิบดวงก็มานะคะ กรี๊ดจนคอแทบแตกแล้วค่ะ ส่องแบบนี้ฟินเวอร์มันจะมีความ มันจะมีความฟินมากกว่ากันได้เห็นตรงๆอ่ะนึกออกไหม
พี่นุกศักดิ์สิทธิ์จริงสาธุเก้าเก้า
หลงผู้ชายแหละนะคะ ว้ายผู้ชายหันมาหาฉันทุกคนบอกนะคะเออเขารักฉันแหละนะคะเออนะคะ
เออ เดี๋ยวชวนกอก่อนกอ
สมทบทุนค่ะนะคะ
อุ้ยเห็บเหรอ
สรุปว่าพ่อปิวกลับมาถามหาอ้อยค่ะอ้อยหายไปไหน <laughs> พี่พี่ทูช่วยเก็บหลักฐานแล้วนะคะทุกคนไม่เหลือแล้วนะคะลงท้องไปแล้วนะคะ <laughs> หลักฐานซ่อนมิดนะคะขอบพระคุณดวงดาวสิบดวงเอาดวงดาวอีกยี่สิบดวงโอ้โหแม่สมทบทุนการตัดอ้อยให้ให้พี่นุกนะเธอไปทำอะไรมาทำไมมือเธอเป็นเปื้อนเปื้อนอย่างนั้น
หมามีเห็บหรือเปล่า ฉันมีความรู้สึกว่ามันกัดฉันนะฉันไม่ใช่หมานะ
เออ ว้าย เธอชอบไปเล่นกับหมาแมวเห็นไหมส่วนฉันชอบเล่นกับแมวจามจนแล้วกำเดาไหลก็ยังเล่นอยู่อยากเลี้ยงที่สุดเลยแมวชอบแมวมากแต่ว่าเลี้ยงไม่ได้แม่ไม่ให้เลี้ยงเพราะว่าแพ้
อืมควันนุกทำดีมาก
ใช่ very good นะคะ good job เออลด
อะไรนะ อะไรวะ
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆพร้อมชูนิ้วโป้งให้นะคะ
จริงเอ้ย แล้วหวานก็ทำเสียงตามเรา
ขอบพระคุณดวงดาวทุกดวงเลยนะคะที่ส่งมาให้กำลังใจในการตัดอ้อยก่อนนั้น <laughs> มันมีความฟินตื่นเต้นแบบแอบผู้ชายใช่ไหมแม่มันเห็นตรงๆตอนที่เราไลฟ์เขาเวลาเขามายืนประจำจุดกับตอนที่แอบดูอย่างเงี้ยมันต่างกันนะว้ายเธอแถวนี้มีมดแดงฟุย
มดแดงไฟหรือมดงาม
มดแดงกวยอะมดแดงฟุย
<laughs> มดงามหรือเปล่า
อ๋อแม่สบายใจหรือยังนะคะเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราจะลงไลน์ละ
เดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์กันเพียงสำนี้นะคะ
หวานจากเรื่องจริง
พี่หวานให้ดูหวานหวานคนสวยส่งท้ายกันสักหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหรือยังพี่สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
ไม่มี ไม่
สวัสดีค่ะแล้วคนเก่งแล้ว
โอ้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 